อ๋อมีเรื่องหนึ่งตลกมากคือ คือหนูอะ คือแบบแม่ไม่เล่น TikTok ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบ แล้วมันมีแบบแอคหนึ่ง follow หนูมา TikTok แล้วมันเป็นหน้าแม่หนู ใช่มันเป็นหน้าแม่หนูแล้วหนูตอนนั้นหนูโมโหมากหนูแบบทำไมแบบมีคนเอารูปแม่หนูไปใช้อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นหนูแบบรู้สึกว่าแบบทำไมอะทำไมแบบเขาปั่นเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาปั่นเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบ หนูก็ทัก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 ยาวมากในกลุ่ม Family หนูก็ทักว่าอันนี้ใครใครรู้บ้างอันนี้คือใครเขาปั่นเหรอทำไมเขาต้องทำแบบนี้ตอนนั้นแม่หลับไปละประมาณห้าทุ่ม แม่หลับไปละ แล้วแบบ พ่อก็ตอบมาว่า พ่อพ่อไม่ได้ตอบพ่อส่งสติกเกอร์ที่มันกวนๆให้อ่ะแบบ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยส่วนพี่สาวหนูก็พิมพ์ ทำไมเป็นแบบนี้เอารูปแม่มาจากไหนพิมพ์ยาวมากแล้วแล้วแบบ พอตื่นมาตอนเช้าใช่ปะแม่พิมพ์ว่าแม่เอง <laughs> หนูตกใจหนูขอโทษอะ ตอนนั้นหนูจะบล็อกแล้วอ่ะมันคือแม่อะทุกคนแม่ไม่แม่ไม่เล่น TikTok แล้วอยู่แม่ก็มาเล่นแล้วก็มา follow หนูอ่ะ คือตอนนั้นคือแบบหนูจะร้องไห้อ่ะคือเล่นอะไรก็ได้แต่อย่าเล่นกับครอบครัวหนูอ่ะคือหนูร้องไห้หนูจะร้องไห้แล้วแบบ อ้าวแม่งเหรอ